สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแจ็คนะฮะและใช่แล้วนะฮะวันนี้และในวันนี้นะฮะผมมี แตงโมนะฮะและก็ใช่แล้วนะฮะในวันนี้นะฮะผมจะทำการเอาแตงโมนะฮะนะฮะเอามา vs กับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของผมนะฮะว้าวมันต้องสุดยอดมากๆเลยนะฮะคิดว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งนะแบบว่ารถแบบเหยียบแตงโมอย่างเงี้ยมันจะต้องเจ๋งมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะและเจ้ารถ บี เอ็ม ของผมนะฮะก็ได้ทำการวางเครื่องมาใหม่นะฮะเป็นเครื่องหกสูบนะฮะ เปิดดิไอ้เหี้ย นี่นะฮะเป็นเครื่องหกสูบที่เราเพิ่งวางมาใหม่ระบบนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้นะฮะทั่วไปเป็นหกสูบนะฮะยี่สิบสี่วาล์วนะฮะแรงม้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ผมคิดว่ามันเหยียบแตงโมได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยนะฮะและตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการวางแตงโมไว้แล้วนะฮะในจุดของล้อที่เราจะใช้เหยียบนะฮะทุกคน ผมคิดว่ามันต้องเจ๋งมากแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป let's go โอเคนะฮะเมื่อกี้เราพลาดนะเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะครับ โอ้ว้าวทุกคนดูสิครับมันเยี่ยมมากเลยเหยียบแตงโม โอ้โหคุณดูสิทุกคน แตงโมนี่แบบว่ามันแตกลงไปเลยนะ อืมพอใช้ พอเราใช้ยางรถเหยียบนะฮะแตงโมมันหวานขึ้นมาเลยอ่ะ ว้าว มันสุดยอดมาก เฮ้ยเพื่อนกินดูสิหวาน
ยิงกันสองคนให้กูด้วย
โอ้โหสุดยอดมาก
ให้เบียร์ให้เบียร์
นู่นครับ พี่ครับแตงโมโดนรถเหยียบอร่อยมากเลยลองดูลองดูลองดูครับ
เย้
อืมสุดยอดเลยใช่ไหมครับอ้าว
ทุกคน อร่อยสุด
อร่อยมากเลยครับ
กูอยากยางรถตัวเองใช่ไหม
แตงโม versus บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะวันนี้เราก็
มึงกลัวแตงโมเหรอ
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไปไหนอ่ะเอ้ยชนรถชนรถเอ้ยแตงโมมีคนกลัวแตงโมด้วย